ครับ สายพะเนียดนะครับ สายต่อพะเนียดนะครับ หลิ่วแกมทั้งคู่นะครับ อันนี้เสียงใหญ่นะครับ ตัวนี้เสียงกลางนะครับ หลิ่วแกมทั้งคู่ครับ ลูกป่าทั้งคู่นะครับ เสียงกลางครับตัวนี้ตัวนี้เสียงใหญ่ กลางใหญ่นะครับตัวนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ตัวนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเสียง สายพะเนียดนะครับ หลิ่วแกมทั้งคู่นะครับ หลิ่วเยอะนะหลิ่วเยอะ หลิ่วแกมหลิ่วเฟืองครับ เรื่องลายไม่ต้องห่วงครับเป็นลูกป่านะครับลูกป่าเลือดร้อยเลยนะครับ นี่ครับ ดูครับสายพะเนียดนะครับ คู่นี้สายพะเนียดทั้งคู่นะครับ ออกต่อหางหักหมด ดูครับสายพะเนียดนะครับสายพะเนียด หลิ่วแกมทั้งคู่ครับ ใหญ่จริงๆครับตัวนี้ อันนี้ใหญ่ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ใหญ่แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ดูครับ สายพะเนียดนะครับ ฝากด้วยครับ